โอ้ยคันดัก
อีขี้เอเตอร์ไง
มีแต่คนบอกว่าเสียงหัวเราะพ่อโทนน่ารักมาก มีแต่คน
พ่อโทนบอก พ่อโทน
มีแต่คนขำเสียงหัวเราะ
ไม่เป็นพ่อบัดตัว ไม่ได้พ่อหนาสิ
พ่อ
เรื่องราวอะไรกันอีกวันนี้ โอ้
ไม่มี
เรื่องราว เรื่องราวดีๆวันนี้
เออ ขี่หลังยายอีกแล้ว
ขี่ซูมือ
เรื่องราวดีวันนี้คันดากมาก
โอ้ย คันดากอีกแล้ว ไม่ปวดขี้สิวันนี้
อยากกินขี้
เอ๊ะ โอ้ วันนี้แห่หางม้าว่ะ บัดมื้อไลฟ์สดบัดบ่เฮ็ดเด้ เงือดเงือด โอ้ย
อย่ามาแต้มมาแต่ง มึงจะมาแต่งมาแต่งกูนะ
ไปหาเนี่ยให้เจ้าด่าซื่อๆ นี่
มึงจะมาแต่งมาแต่งกูนะ กูเสียใจได้กับเรื่องของกูตัว มึงจะไม่อยากกูนะ ต้องยากแขกกูเห็นผมต้องไหนก็ได้
เนาะ
แต่งแต่ง
แม่มักตามอารมณ์จริง
ๆ กูเห็นตรงไหนมากูอยู่ในใจกูนี่
เออ ไม่ วันนี้มันเป็นพิเศษไง
กูยังไม่อยากทำกูเถอะ
หางม้าไง สวยฉ่ำมาก
กูหยิบแพ้ผิดอะไรนี่ขึ้นมาได้กูไม่เอา แล้วถ้ามือหยิบแพ้ถือ มือได้หยิบแพ้มุนๆมากกับติคอร์ด
เออ
มือนี่แพ้เลยสวยกันเลย เออ สะบอนหางไม้ลูกสาวเล็กๆก็นะสั้นนี่ได้ไปกินนี่จ้า
เออ นี่ เป๊ะ เออ
โอ้ย คันดาก
อีขี้เอเตอร์ไง
มีแต่คนบอกว่าเสียงหัวเราะพ่อโทนน่ารักมาก มีแต่คน
พ่อโทนบอก พ่อโทน
มีแต่คนขำเสียงหัวเราะ
ไม่เป็นพ่อบัดตัว ไม่ได้พ่อหนาสิ
พ่อ
เรื่องราวอะไรกันอีกวันนี้ โอ้ย
ไม่มี
เรื่องราวดีๆวันนี้
ขี่หลัง เออขี่หลังยายอีกแล้ว
ที่ซูมือ
เรื่องราวดีวันนี้คันดากมาก
โอ้ยขั้นใดอีกแล้ว
คันดาก
ไม่ปวดขี่อีกสิวันนี้
อยากกินขี้
เอ๊ะ